วันนี้วันที่ 2 แล้วนะคะของการฉีดวัคซีนแบบปูพรม แต่ก็ได้เห็นการแจ้งโดยโรงพยาบาลบางแห่งว่าขอเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อน เพราะว่าได้รับจัดสรรวัคซีนไม่เพียงพอ มีรายงานว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ แต่ทางรัฐมนตรีระบุว่าตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ติดตามถามว่าทำไมเลื่อน เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นในหน่วยงานของสังกัดกระทรวงเนี่ย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข สั่งการออกไปชัดเจนผมเห็นท่านนั่งพิมพ์ไลน์ทั้งวันเลยเมื่อวานซืนเนี่ยนะครับ ว่าห้ามเลื่อนห้ามเลื่อนห้ามเลื่อนสั่งส่งไปทุกเขตทุกที่ แล้วยังมีคนเลื่อนอยู่เนี่ยคำสั่งของปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีพบบางโรงพยาบาลประกาศเลื่อนนัดฉีดวัคซีน
ต้องมีความหมายไหม ต้องศักดิ์สิทธิ์ไหม แล้วการจะเลื่อนเนี่ยถ้าเลื่อนโดย โรงพยาบาลเนี่ย
เพียงแต่ติดตามถามสาเหตุเท่านั้น
เราก็ต้องถามทำไมถึงเลื่อน
คำชี้แจงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยังระบุถึงกลไกของหน่วยงานที่เปิดโอกาสให้แต่ละโรงพยาบาลสามารถปรึกษาหารือก่อนตัดสินใจได้
เราก็ต้องถามทำไมถึงเลื่อนในเมื่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยยังควรจะต้อง consult ปรึกษาหารือกับทาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก่อนนะครับ ถ้ายังหาข้อสรุปไม่ได้เราก็ยังมีผู้ตรวจราชการที่คอยซึ่งเป็นตัวแทนของปลัดกระทรวง ที่จะคอยแก้ไขปัญหาให้อยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องมีการร่วมมือกันมีการ รายงานกันก่อนที่จะตัดสินใจใดๆ เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องอะไรท่านนายกบอกวาระอะไร วาระอะไร อ้าวมันไม่ตอบ วาระแห่งชาติมันวาระแห่งชาติข้าราชการทุกคน นะครับไม่ว่าเป็นข้าราชการหรือการเมืองต้องให้ความสำคัญสูงสุด
2 สัปดาห์ต่อเนื่องที่ปรากฏภาพการสื่อสารจากสถานพยาบาลบางแห่งระบุข้อความขอเลื่อนนัดฉีดวัคซีนเป็นความเคลื่อนไหวด้านตรงข้ามกับการสื่อสารเชิงมั่นใจของผู้บริหารแถวหน้ากระทรวงสาธารณสุขที่เชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลทุกแห่งมีวัคซีนพร้อมฉีด แม้เข้าสู่วันที่ 2 ของแผนปูพรมฉีดวัคซีนจากภาครัฐเพื่อเข้าสู่เป้าหมายกระจายวัคซีนให้ประชาชนครบ 50 ล้านคน ต้องใช้วัคซีน 100 ล้านโดสแต่ยังได้เห็นการสื่อสารในลักษณะคล้ายกันนี้ ที่โรงพยาบาลราชบุรีแม้ยืนยันว่าจะโทรศัพท์ติดต่อผู้จองคิวเข้ารับบริการทุกคนแต่ประกาศที่ออกมาก่อนหน้าระบุข้อความว่าเมื่อโรงพยาบาลได้รับวัคซีนจะแจ้งให้มาตามลำดับและจะไม่ตรงกับวันและเวลาเดิมที่นัดไว้เป็นข้อความที่นำไปสู่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อย โรงพยาบาลค่ายสุรนารีเผยแพร่ข้อความในโพสต์ปักหมุดเลื่อนการฉีดวัคซีนเพราะรัฐบาลจำเป็นต้องจัดสรรตามพื้นที่ที่มีความเร่งด่วนก่อนจนกว่าโรงพยาบาลจะได้รับจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติม โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีขอเลื่อนนัดฉีดวัคซีนออกไปเพราะได้รับจัดสรรวัคซีนในปริมาณจำกัดและจะจัดลำดับจากผู้สูงอายุและกลุ่มโรคเสี่ยงที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมก่อนเป็นลำดับแรก
ใช่ไหม
ล่าสุด
เปิดวันที่ 7วันเดียว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าไม่เลื่อนฉีดวัคซีนแต่ต้องเน้นย้ำถึงการบริหารจัดการวัคซีนไม่ให้เร่งฉีดจนหมด
สองท่าน เป็นไม่ได้มัน ฉีดแล้วก็ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจกับหน่วยบริการ นะครับว่าเรามีวัคซีนเท่านี้ ที่จะส่งไปในแต่ละวีคแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับหรือแต่ละเดือนเนี่ยวางแผนฉีดกันให้ดีๆอย่าเพิ่งเร่งฉีดจนหมด ต้องวางแผนทั้งเข็ม1วางแผนทั้งเข็ม2นะครับวางแผนที่จะฉีดในจำนวนที่ทำให้เกิดความต่อเนื่องมีประสิทธิภาพแต่ไม่ใช่ ทำจนเกิน ทำจนเลยขีดความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ทุกคนมีขีดความสามารถสูงสุดมากเพราะซ้อมมา 3-4 เดือนแล้วนะฮะ ถ้าให้เขาฉีดจริงๆเนี่ย เขาฉีดเป็น2 เท่า 3 เท่าได้ไงถ้าเขาจะทำนั้นแต่ว่า ของที่ supply มาคือวัคซีนเนี่ยมันตามไม่ทันประสิทธิภาพที่เรามีอยู่เราก็ต้องพยายามบริหารจัดการให้มัน สอดคล้องประสานกันได้
การบริหารจัดการวัคซีนที่มีอยู่อย่างจำกัดถูกเปิดเผยโดยนายกรัฐมนตรีเมื่อระบุว่าจะพิจารณาจัดสรรวัคซีนเมื่อได้รับจากผู้ผลิตแล้วและอาจพบปัญหาติดขัดเพราะส่วนกลางได้รับวัคซีนแบบทยอยจัดส่งไม่ได้มาในจำนวนทั้งหมดที่ได้สั่งซื้อ
ทั้งนี้ผมต้องขออภัยหากมีพี่น้องชนท่านใด อาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกมากนักหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ผมก็ขอเน้นย้ำในหลักการไปแล้วจะดำเนินการแก้ไขปัญหาและเยียวยาเพื่อรับผลกระทบให้เร็วที่สุดนะครับ ข้อจำกัดสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจำเป็นต้องปรับแก้ก็คือในเรื่องของการจัดส่งวัคซีนนั้น เราทุกคนน่าจะทราบดีนะครับ ไม่ได้มาครั้งเดียวทั้งหมดตามสัญญา แต่จะมีการทยอยจัดส่งไปรอบๆนะครับ เราก็จะถือหลักการจัดส่งให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พิจารณาเป็นรายเดือนไปที่เรามีวัคซีนจริงๆอยู่ในมือแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ
นายกรัฐมนตรียังย้ำถึงเป้าหมายฉีดวัคซีนให้คนไทย หลักการจัดสรรวัคซีนต้องพิจารณาจากสถานการณ์ และหลักการที่ประชาชนทุกจังหวัดต้องได้รับการฉีดวัคซีน รัฐบาลตั้งเป้าหมายจัดหาวัคซีนไว้ 100 ล้านโดส ขณะนี้ได้ทำสัญญากับแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ 61 ล้านโดส ซิโนแวค 6 ล้านโดส และสั่งจองเพิ่มอีก 8 ล้านโดส นอกจากนี้ยังทำสัญญากับไฟเซอร์และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันรวมแล้ว 25 ล้านโดส ขณะที่การฉีดวัคซีนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าแผนฉีดวัคซีนเป็นไปตามเป้าหมาย มีผู้ได้รับวัคซีนทั่วกรุงเทพกว่า 350,000 คน วัคซีนที่ได้รับการจัดสรรจะฉีดให้ประชาชนได้ถึงวันที่ 14 มิถุนายน
คือขณะนี้เนี่ยฮะเพียงพอสำหรับวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 8 วันเนี่ยนะครับ เราจัดสรรไว้หมดแล้วทั้ง 25 จุดเนี่ยจะต้องฉีดที่ตรงไหนเท่าไหร่ตรงนั้นเท่าไหร่ถึงวันที่ 14 แล้วหลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวกระทรวง สาธารณสุขก็จะจัดมาให้วันที่ 10 ประมาณสักวันที่ 10 เศษๆก็จะส่งมาให้เพื่อจะเอาไปฉีด หลังจากวันที่ 14 ไป ก็ คาดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็คงจัดมาให้
กรุงเทพมหานครกำหนดเป้าหมายฉีดวัคซีนให้ประชาชน 7 ล้านคนถึง 8 ล้านคนภายใน 2 เดือน ตั้งแต่มิถุนายนถึงกรกฎาคม ขณะที่ยอดรวมผู้เข้ารับวัคซีนเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ 13,000 คน